เฮ้
วันนี้มาที่ไหนกัน
ไม่บอก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาที่
วัดอรุณ
แห่
วัดโพ
เฮ้
วัดสุทัศน์
เฮ้
ถูก
แล้ว
แล้ววันนี้นะครับเรามาที่วัดสุทัศน์กัน เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าวัดสุทัศน์นั้นมีประวัติความเป็นมากันยังไง และมีสถาปัตยกรรมอะไรที่สำคัญสำคัญบ้าง และที่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เรามาทำบุญกัน ไปกันต่อ
วัดสุทัศน์เทพยวรารามราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมถนนตีทองและถนนบำรุงเมือง หน้าวัดหันออกทางถนนอุณากัน
ตอนนี้เรามาขโมยกระเป๋าเพื่อนเรานะ ตอนนี้เพื่อนเราไม่สนอะไรแล้วโอ้โห จังหวะนี้
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงดำรัสให้สร้างขึ้นประมาณพุทธศักราช 2350 ถึง 2351 เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส โปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารขึ้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีศากยมุนีหรือพระโต ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แต่เมื่ออัญเชิญเข้ามาแล้ว พระวิหารภายในวัดก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ก็สิ้นรัชกาลไปเสียก่อน ที่จะประดิษฐานเป็นสังฆาราม จึงเรียกวัดนี้ว่าวัดพระโต วัดพระใหญ่หรือวัดเสาชิงช้า ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ก็ทรงให้สร้างต่อไปและมีการแสดงฝีพระหัตถ์ไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ โดยทรงสร้างบานประตูกลางจำหลักด้วยฝีพระหัตถ์เองร่วมกับกรมหมื่นจิตรภักดี ปัจจุบันบานประตูนี้ก็ยังรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่ก็สิ้นรัชกาลไปเสียก่อนที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดให้มีการบูรณะสร้างพระวิหารจนสำเร็จ และโปรดให้สร้างพระอุโบสถและศาลาการประเรียน และยังมีการสร้างกุฏิสำนักสงฆ์ประดิษฐานสังฆาราม และพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพยวรารามราชวรวิหาร พร้อมกับนิมนต์พระสงฆ์ไปจำวัดตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมานะครับ ต่อมาในรัชกาลที่ 4 และ 5 โปรดให้มีการซ่อมแซมพระวิหารพระศรีศากยมุนี และซ่อมพระอุโบสถเพิ่มเติมนะครับ
วัดสุทัศน์ถือเป็นวัดประจำของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมราธิบดีรัชกาลที่ 8 เนื่องจากเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระบรมราชสรีรางคารไว้ ณ ท่าทิพย์ด้านหน้าพระพุทธบัลลังก์ของพระศรีศากยามุนี เมื่อพุทธศักราช 2493 จึงมีการจัดสร้างพระบรมราชานุสรณ์ขึ้น
และนี่คือพระวิหารหลวงเป็นสิ่งก่อสร้างแรกภายในวัด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้รับอิทธิพลมาจากพระวิหารมงคลบพิตรจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ด้านในเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีศากยมุนีหรือหลวงพ่อโต และพระสุนทรีวาณีนั่นเอง
และในส่วนนี้ครับก็คือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดสุทัศน์นะครับก็คือพระพรหมวชิรมหามุนีนั่นเอง ไม่มีมหาโทษ <laughs> และในส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดสุทัศน์นะครับ ก็คือ พระพรหมวชิรมุนีนะครับ โดยภาพตอนนี้นะครับก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดสุทัศน์นั่นเอง และชื่อว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยมีความยาวถึง 72 เมตรนั่นเอง ถูกสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 3 นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะครับ และข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานของท้าวเวสสุวรรณ พระกิ่งใหญ่ หมอชีวกะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยาด้วยครับ โดยจุดเด่นของพระอุโบสถนี้ก็จะมีเกยโปรยทานนะครับอยู่ 4 แท่น อยู่ทิศเหนือและทิศใต้นะครับ โดยพระอุโบสถนี้ครับถูกสร้างขึ้นเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณนั่นเองครับผมถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว จบละ ตอนนี้ 11 นาฬิกาเราอยู่ปากคลองกันแล้ว เราจะเดินรวดเดียวสู่วัดสุทัศน์ไปกันต่อ และนี่คือเมื่อเด็กสถาปัตย์มาวัด
ดูโมเดล
ตอนนี้ผมได้เจอเพื่อนเก่านะแต่ควร